มาถึงเรื่องการพัฒนาขีดความสามารถขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับคุณชนิการ
ค่ะ
โดยทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับเขาเข้าไปมีส่วนร่วมโดยดำเนินโครงการในการเพิ่มขีดความสามารถขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อคุณภาพชีวิตเด็กเยาวชนและครอบครัวครับ นี่เป็นการประชุมหารือเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างมหาวิทยาลัยมหาสารคาม กับผู้แทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มขีดความสามารถขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อคุณภาพชีวิตเด็กเยาวชนและครอบครัว โดยจัดการประชุมขึ้นเมื่อเช้าวันนี้ที่โรงแรมตักกศิลาอำเภอเมืองมหาสารคาม มีรองศาสตราจารย์สุรชาอมรพันธ์รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ฝ่ายกิจการพิเศษ เป็นประธานเปิดการประชุม สำหรับโครงการเพิ่มขีดความสามารถขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อคุณภาพชีวิตเด็กเยาวชนและครอบครัว ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้รับงบประมาณสนับสนุนการดำเนินโครงการจากสสส.โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใน 5 จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดมหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร และจังหวัดศรีสะเกษโดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละแห่งได้นำเสนอโครงการที่เกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กเยาวชนและครอบครัว โดยทางมหาวิทยาลัยจะจัดสรรงบประมาณที่ได้รับให้แต่ละท้องถิ่นดำเนินโครงการ โดยมีมหาวิทยาลัยมหาสารคามเป็นที่ปรึกษาพร้อมทั้งติดตามให้คำแนะนำเพื่อให้การดำเนินโครงการนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
มหาลัยของเรานะครับได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสสส.นะครับให้จัดทำโครงการเพิ่มขีดความสามารถองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อคุณภาพชีวิตเด็กเยาวชนและครอบครัวจังหวัดมหาสารคาม นะครับ หลังจากที่เราได้งบประมาณมาแล้วนะครับ เราก็เลือกพื้นที่นะครับ ได้ 10 อบต.นะครับที่จะร่วมโครงการนี้ นะครับ แล้วก็จัดสรรงบประมาณนะครับ ให้อบต.เทศบาลละ 250,000 นะครับตลอดโครงการเพื่อไปจัดทำ โครงการเพิ่มขีดความสามารถดังกล่าว
สำหรับการประชุมในเช้าวันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่งกับมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เพื่อศึกษาถึงปัญหาอุปสรรคและร่วมกำหนดแนวทางในการดำเนินโครงการ โดยทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามจะได้จัดการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้หมุนเวียนไปแต่ละจังหวัด และจะจัดการประชุมรวมทุกจังหวัดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อสร้างความต่อเนื่องและเป็นการติดตามความคืบหน้าในการดำเนินโครงการ
ไป นะครับและในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ หลังจากที่แต่ละอบต.หรือเทศบาลเนี่ยได้งบประมาณส่วนหนึ่งไปดำเนินโครงการแล้วนะครับ เวลาประมาณสัก 4-5 เดือนเนี่ยเราก็จะเชิญทั้ง 10 พื้นที่มาพูดคุยแลกเปลี่ยน นะครับแล้วก็นำเสนอสิ่งตัวเองได้ทำเพื่อเป็นการแชร์ ประสบการณ์ให้กับพื้นที่อื่นๆ สุดท้ายก็คือการนำไปปรับ ให้มันดียิ่งขึ้นในต่อไป
คุณชนิการครับเห็นว่าในโครงการพัฒนาขีดความสามารถขององค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในจังหวัดมหาสารคามอบต.ขามเท่านี้เป็นอบต.หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ที่เข้าร่วมโครงการ
ค่ะ
ครับเห็นว่ามีโครงการอะไรหลากหลาย
ก็เขาก็ได้จัดโครงการเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตเด็กเยาวชนและสร้างความสัมพันธ์อันดีในชุมชนขึ้นค่ะ
ครับ
นี่เป็นการประชุมปรึกษาหารือและชี้แจงเกี่ยวกับการดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กเยาวชนและครอบครัวของอบต.ขามเฒ่าพัฒนา โดยมีคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามและผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆร่วมรับฟังพร้อมทั้งให้คำแนะนำ โดยทางอบต.ขามเฒ่าได้ดำเนินโครงการต่างๆ อาทิ ส่งเสริมการออกกำลังกาย โดยจัดลานกีฬาเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้เต้นแอโรบิกออกกำลังกายร่วมกัน เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีในชุมชน และความกลมเกลียวในครอบครัว โดยใช้กีฬาเป็นสื่อ นอกจากนี้ยังมีโครงการที่จะพัฒนาภูมิทัศน์โดยรอบและภายในอบต.เพื่อให้ใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวบ้าน ในการทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว เนื่องจากด้านข้างอบต.มีบ่อน้ำและพื้นที่โดยรอบมีความร่มรื่นเย็นสบาย จึงเหมาะสำหรับการพัฒนาเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ นอกจากนี้ปัญหาทะเลาะวิวาทของกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้าน ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ทางอบต.ให้ความสำคัญ จึงได้ดำเนินโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตและจิตใจ โดยจัดเข้าค่ายเพื่ออบรมและพัฒนาทั้งทางด้านคุณธรรม จริยธรรม และสร้างความกลมเกลียวของวัยรุ่นกลุ่มเสี่ยงในชุมชน เพื่อปรับเปลี่ยนแนวคิดและสร้างทัศนคติที่ถูกต้อง สำหรับการดำเนินโครงการทั้งหมดได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสสส.โดยมีมหาวิทยาลัยมหาสารคามคอยให้คำปรึกษาและให้การช่วยเหลือในการดำเนินงาน ตามโครงการเพิ่มขีดความสามารถขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อคุณภาพชีวิตเด็กเยาวชนและครอบครัว